สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณให้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะพี่น้องคะเช้าบ่ายนะคะวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องค่ะก่อนคำนวณนะคะจะจะพาไปดูวันที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่น้องคะใจให้เด่นรอบเช้านะคะ ห้าและสี่เด่นรอบบ่ายหกและห้านะคะรอบเช้าบนมาหกเจ็ดห้านะคะพี่น้องเด่นมาค่าบาห้านะคะคู่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าใจไม่ได้จับให้นะคะพี่น้องล่างแปดสองนะคะรอบบ่ายจะให้เด่นหกและห้าบนมาหนึ่งสี่แปดนะคะ ล่างห้าห้าวันนี้เข้าคู่เลขเบิ้ลนะคะพี่น้องห้าห้านะคะสำหรับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะคะเรามาต่อวันที่สามนะคะพี่น้องคะ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สามนะคะวันที่สามก็วันจันทร์พอดีนะคะสำหรับนิเคอิ หยุดสองวันนะคะพี่น้องเด่นรอบเช้าของวันที่สามนะคะอยู่ที่หกและห้าค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะหกเจ็ด หกสอง หกหนึ่ง หกแปด หกห้า หกศูนย์นะคะ ห้านะคะห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าเก้านะคะ เด่นบ่ายนะคะพี่น้องคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ สองและหนึ่งนะคะ สองค่ะพี่น้องคะสองหก สองห้า สองหนึ่ง สองสี่ สองแปด สองเจ็ด สองสองนะคะ หนึ่งนะคะพี่น้องคะหนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดนะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะเรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะหกห้าสองหนึ่งนะคะ คู่ตัวเด่นนี้คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งสองรอบเลยนะคะคู่คู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะ มาดูนะคะหก ห้า สอง หนึ่งค่ะ หก สอง หก หนึ่ง หก ห้านะคะห้าก็ห้า สอง ห้า หนึ่งนะคะ สองด้านล่างสอง หก สอง ห้า สอง หนึ่ง หนึ่งก็หนึ่ง หกแล้วก็หนึ่ง ห้านะคะพี่น้องคะชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องเลขเด่นประจำวันคือเลขสองและเลขเจ็ดนะคะเบิ้ลประจำวันนั้นสอง สองและเจ็ด เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเลขเด่นประจำวันนะคะเบิ้ลประจำวันเนาะพี่น้องค่ะ มากบ่พี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับวันที่สามเมษายนนะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณที่หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ